Come on Come on girl b o a n g น b a y ไม่ได้ไม่ได้ลูกไม่ได้เดี๋ยวเขาอัดอิกลิกกระกลิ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 กาิกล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 ิก้ิกลิกลิกลิไมต้ลงกอิ่มเกลิอลิรลิกลิก้นกลิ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 กลยีลิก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 ล้กลิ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 กลนมาเดลิกลิกลิกลเกลิกลิกนิกลิกลิกลิกนิกลิอลิกลิกลิกลิ้ลิกลิกลนกลิกลิกลิกกลิกลิกลิกิกแฟนลลลลอเลลลอ ขอเสียงแฟนคลับน้องไบรท์หน่อยครับขอเสียงแฟนคลับคุกกร้องหน่อยครับอ l e r t ทางหน้าว่างเชิญเชิญเอามาเร็วมาเร็วมาเร็วเพลงนี้ถ้าไม่เต้นก่อนที่น้องติ้งจะขึ้นมาเออเดี๋ยวติ้งขึ้นมาเพลงนี้ไม่เต้นนี่จะมีโกรธมากนะครับต้องเต้นนะครับเพลงนี้รบกวนเลยักกกอยามาข้างหน้าอาหารก็ยังติ้งอีกเยอะเลยนะเต้นให้เหนื่อยเลยเดี๋ยวไปกินต่อได้นะครับอากาศต้องหิว ถ้าการเดินเราต้องเยอะแล้วครับอบอุ่นออกกำลังกายบ้างเออต้องทําให้ร่างกายอบอุ่นนิดนึงนะฮะนอกจากลีโอจะช่วยได้แล้วต้องออกกำลังกายเองด้วยนะครับผมเชื่อว่าแต่ละคนหุ่นดีๆทั้งนั้นต้องออกมาเยอะๆครับออกมากันเยอะๆฮะคุณดีมากน้องติ๋งมาแล้วค่ะติ๋งมาแล้วลูกติงมาเพลงยังไม่ขึ้นเลยอ่ะติ๋งมาติ๊งมาติ๊งมาเอามามามาเอามามาโบ้มาให้สุดๆเลยนะลูกเพลงนี้ เพลงนี้ถ้าหนูไม่เต้นครูจะโกรธนะถ้า,<ม>าแพ้ผมนะครับเมื่อกี้เพลงช้าหนูยังเต้นได้เลยห้าแพ้นะห้าแพ้อ่ะไปโดนตรี <laughs> ขอบคุณครับโอ้โหเดี๋ยวเดีเดี๋ยวขอเคลียร์นิดนึงไปอีพอพอตรงนั้นทำไมต้องเสียบตลอดเลยเป็นไรหรือเปล่าผมจะแก้อยู่แล้วคูกองไม่น่าห้ามเลยไม่ไแก้เลยแล้วกันมาแก้เลยนักร้องได้ทนเดียวไงนักร้อได้ทนเดียวตกใจ ใครใครถ่ายคลิปเมื่อกี้ไว้บ้างครับค่ะส่งเมลให้ผมด้วยนะแหมจากมุมข้างเนี่ยไม่ค่อยถนัดเลยครับอยากลอจากมุมหน้าบ้างนะครับขอบคุณมีรจะพูดลูกน้อกติงอะไรลูกติ้งครับผมติงไว้แล้วก็ขอบคุณ